สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางพา เอฟ ซี มา อีกครั้งหนึ่งยังจุดนะครับ ศูนย์เรียนรู้นะครับศูนย์ท่องเที่ยวนะครับ ประจำตำบลโนนหอมนะครับ นี่คือหนองหากนะครับ ซึ่งเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของตำบลโนนหอมนะครับ นี่ก็คือบริเวณหนองหากนะครับซึ่งมีพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่นะครับ ซึ่งมีตำนานกล่าวขานกันมายาวนานนะครับ เกี่ยวกับตำนานผาแดงนางไอ่นะครับซึ่งก็เล่าๆกัน เรื่อยมานะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งบ้านของ อาผมนะครับซึ่งจะเป็นบ้านห้วยปลาใหญ่นะครับ บ้านบริเวณด้านนี้ก็จะเป็น บ้านโนนหอมนะครับ จุดแห่งณจุดแห่งนี้นะครับก็จะเป็นที่ตั้งของหลวงปู่ องค์พญานาคนะครับซึ่งก็เป็น เป็นที่สักการะบูชานะครับประจำนะครับ ชาวบ้านหรือ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็จะมาทำการ ไหว้กราบไหว้บูชานะครับ นี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งก็ ท่านใดที่ผ่านมาก็ จะมา ขอพรครับซึ่ง กับผมก็ จะมาขอพรให้ มีร่างกายแข็งแรงนะครับ ทำสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ จะ มาจุดธูปนะครับ เอฟ ซี มาจุดธูปด้วยกันนะครับ นี่ก็ได้ แอดก็ได้อ่า กราบขอพรนะครับ ขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงเจริญเจริญนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์เหมือน กับคำอธิษฐานนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นอ่า เสานะครับเสาโบราณนะครับ ก็เคย เล่าขานมาอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเสาบ้านหรือจะเป็น เสา ใช้สำหรับเป็นปางช้างหรืออะไรก็ยังไม่แน่ชัดนะครับก็เป็นที่เล่าขานมานะครับ นี่ก็จะมากราบ องค์ปู่นะครับ องค์ปู่ สาธุ นี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกระผา เอฟ ซี มากราบนะครับ นี่ก็คือ สถานที่นะครับ เป็นเสาบ้านนะครับ เหมือนเสาบ้านนะครับแต่ ยังไม่รู้แน่ชัดนะบาง บางคนก็บอกว่าเป็นเสา ปางช้างนะครับเป็นเสาโบราณนะครับซึ่ง หน้า น้ำหน้าร้อนหน้า ร้อนนะครับน้ำที่หนองห้านี่ก็จะลดลงนะครับ ก็จะเห็นเสาเป็นพันๆต้นโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ เอฟ ซี หลายท่านอยากให้ผมมากราบผมเคยมาแล้วนะครับมากราบครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับก็เลย ได้พา เอฟ ซี มากราบนะครับ ขอพร นะครับ ให้ ตัวเองและ เอฟ ซี ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทำงานทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นี่นะครับก็เป็นสถานที่ที่ น่าท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ประจำตำบลโนนหอมนะครับ นักท่องเที่ยวบางทีมาเป็นคันรถ ทัวร์ก็ ต้องเข้ามาในที่แห่งนี้นะครับซึ่งก็ มาสักการะบูชานะครับมาขอพรนะครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ องค์หลวงปู่พญานาคนะครับ นะครับ ก็ได้มาขอพรเพื่อ เอฟ ซี นั้น ทุกทุกท่านเลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีพลานามัยร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา จะได้มีอะไรมาเบียดเบียนนะครับ ค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะ ก็ขอพรเพื่อ เอฟ ซี แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ